มากกว่านี้
มากกว่านี้แต่วันนี้ได้เท่านี้
ได้เท่านี้
เหลือแค่นี้
ยังเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับสิทธิ์ลงทะเบียนยังเหลืออีก พอสมควรเลย
สิทธิ์นะครับรีบเลยรีบมารับทะเบียนเลยครับผม หางบัตรหายหรือฉีกขาดถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ
ตอนนี้หางแถวเริ่ม
ติดบัตรลงทะเบียนสำหรับจัดกิจกรรมจักรยานได้เลยนะครับผม รับหางบัตรเศรษฐิวแวะกิน
กินกุ้งทอดหน้าเวทีแต่ขวามือของพวกท่านนะครับ
ใช่ครับซ้ายมือของเวทีหรือขวามือของพวกท่าน กุ้งทอด พี่ๆตักมือเป็นเราพิงเลยฮะ
พี่ตา
เข้าแถวต่อคิวได้เลยครับแล้วก็ปั๊มตารับบัตรคิวครับ
จากเวทีเราให้ดีนะครับว่าเราจะเริ่มตอนไหน แต่ลงทะเบียนเสร็จแล้วให้ท่านเดินให้เป็นเนื้อขาว เลี้ยงในบริเวณจังหวัดพังงานะครับ
รับรางวัลจากธุรกิจทางต่อได้เลยครับ
วันนี้มีจักรยานมาแจกอย่างจุใจ
ถูกใจแน่นอน
ตักขึ้นหน่อย โชว์หน่อยสิขึ้นมาโชว์หน่อยลูก มีรางวัล ไม่มีเลยไม่มีนะแบบนี้นะเอาที่ มีรางวัลพิเศษมาด้วย
มีรางวัลพิเศษด้วยสกูตเตอร์พร้อมหมวกกันน็อกและสนับเข่า
หนุ่มเสื้อแดงลงทะเบียนยังลูกลงทะเบียนยังครับ
เหลือเยอะไหมครับผม100 เหลือ100สิครับ
อร่อยครับ
ติดต่อเลยติดต่อเลย รีบมาเลยครับยังรับลงทะเบียนได้อยู่นะฮะเลยเผื่อได้รางวัลเป็นจักรยาน
นอกจากมีรางวัลมาแจกแล้วนะครับเรายังมีกุ้งทอดบริการทุกท่านนะครับ วันนี้กินทั้งวันเลยดีกว่าเอางี้
เข้าแถวรับบัตรคิวได้เลยครับ
ใช่ติดผมกันเลย
นี่ก็ได้เลยครับ มากครับคอแห้งนะครับ เรายังมีน้ำเย็นบริการนะครับ เป็นน้ำหวาน หวานมากๆ เอาบ้างเราไปเล่นเกมฝั่งนู้นบ้างดีกว่า